สวัสดีเพื่อนๆชาว อาร์ โอ วี ทุกคนด้วยนะครับผมและคลิปนี้เนี่ยผมจะเป็นการสอนหาคูปองฟรีฮะซึ่งคูปองเนี่ยเราจะได้มาฟรีเลยทุกคนแม่งก็ต้องอยากเติมแล้วใช่ไหมก็คือแม่งตอนนี้ไอสัตว์ อาร์ โอ วี แม่งแจกแต่ตัวคูปองมาให้ซื้อซึ่งมันโหดมากๆและเราก็อยากได้ใช่ปะเราไม่จำเป็นต้องไปไปขอตังค์พ่อแม่มาเติมน่ะเรามีวิธีหาด้วยตัวเองได้ครับผมโดยจะโดยผมจะมาบอกว่าโดยการใช้แอปนี้นะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดแอปอยู่ที่ใต้คลิปนะฮะเดี๋ยวเราจะมาบอกนะครับว่าไอแอปนี้เนี่ยมันทำงานยังไงและมันหาเงินได้เท่าไหร่และได้มากแค่ไหนแล้วแม่งได้จริงหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวขั้นตอนแรกต้องเปิดแอปไว้ก่อนนะอ่าเดี๋ยวขั้นแรกเราจะมาดูก่อนนะฮะว่ามันได้เงินมากแค่ไหนและได้เงินยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ยอ่าพอมาถึงตรงนี้นะฮะมันก็จะมีแต้มสะสมผมมีอยู่หนึ่งแสนแปดหมื่นแต้มเรากดมาดูหน้านี้ฮะซึ่ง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 หนึ่งหมื่นแต้มเท่ากับ หนึ่งพัน wallet นะผมมีอยู่หนึ่งแสนแปดหมื่นแต้มผมมีเงินอยู่หมื่นหมื่นแต้มเนี่ยหมื่นแปดพันแต้มโดยการสะสมแต้มเพื่อเพื่อแลกมาเป็น wallet สะสมแต้มยังไงสะสมแต้มโดยการปลดล็อกหน้าจอฮะโดยปลดไปปลดล็อกไปทางขวาตามโฆษณานะฮะก็จะได้ครั้งละสี่สิบหรือห้าสิบแต้มหรือว่าสองแต้มก็แล้วแต่โฆษณาที่มันขึ้นอยู่อะแล้วก็กิจกรรมอ่าและและวิธีการหาแต้มได้เยอะๆนะฮะครับเป็นวิธีการชวนเพื่อนเพิ่มเติมจะได้เอาลิงก์เนี่ยไปวางให้เพื่อนเชิญก็จะได้หนึ่งร้อยแต้มนะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เราสะสมแต้มเพื่อแลกเป็นเงินแล้วแล้วก็เข้า wallet สำหรับคนที่กดติดตามผมอยู่เขาก็รู้อยู่แล้วนะว่าแอปนี้มันสามารถหาเงินเติม อาร์ โอ วี ได้จริงแล้วเราจะมาดูครับว่าผมได้เงินเท่าไหร่ไปแล้วนี่แลกประวัติประวัติการแลกแต้มเนี่ย หนึ่งพัน บาท สองพัน สามพัน สี่พัน ประมาณ ห้าหกพัน น่ะแค่ผมสะสมจากการปลดล็อกหน้าจอได้ ห้าหกพัน แล้วเรายังสามารถโอนเข้าธนาคารได้ด้วยถ้าเราไม่อยากเติมเอาคูปองฟรีใน อาร์ โอ วี น่ะเราไม่ต้องอันนั้นก็ได้ไงอ่ะมันก็จะประมาณนี้แล้วเงินจะเข้าไหนอะเข้า wallet นะฮะเข้า wallet ตรงนี้ฮะอืมมันก็จะมาเป็นเงินเนี่ยมันก็จะเป็นเงินแบบนี้แล้วเราก็กดตรง V card นะเราก็สามารถเนี่ยเป็น V card แต่ผมไม่บอกรหัสนะเป็น V card แล้วสามารถเติมเกม อาร์ โอ วี แล้วก็เอาคูปองได้ฟรีๆนี่อยากจะโชว์วูคองอ่ะผมเติมมาด้วยการเก็บเงินสะสมแต้มอ่ะเป็นยังไงกันบ้างขนาดผมทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ดิ คนเหมือนกันได้ป่ะเออ เราไม่ต้องไปเสียตังค์ของเงินพ่อแม่เลยนะฮะ ลิงก์ดาวน์โหลดวิดีโออยู่ที่ใต้ล่างนะฮะ วิธีสะสมแต้มก็ หรือไปร่วมกิจกรรมใน Facebook ของ adpocket นะฮะผม สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะฮะ กับการเติมหาคูปองฟรี ซึ่งผมก็ได้วูคองมา เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวเปิดให้ดูอ่ะ ผมเติม เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกับบอทให้ดู วูคองเนี่ยวูคองอ่ะ ผมเติมมาด้วยเงินสะสมจาก adpocket นะฮะ ผมได้ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะบอกยอดเงินรวมใน adpocket ผมนะ ก็คือ สองหมื่นหกพัน บาทนะ ผมได้ สองหมื่น น่ะ สองหมื่นหกพัน กับการปลดล็อกหน้าจอ แล้วก็ ทำกิจกรรมใน Facebook ครับผมสะสมแต้มไปเรื่อยๆ อ่า สำหรับคนที่ติดตามผมอยู่ เขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันสามารถใช้ได้จริงๆ อ่า สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไปด้วยนะครับผม โหดมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม